นั่นแหละฉะนั้นก็แต่วันนี้คืออาตมาอยากจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องวิธีแก้ปัญหา ในการปฏิบัติกรรมฐาน วิธีแก้ปัญหา ในการปฏิบัติกรรมฐาน เพราะ เวลาเราปฏิบัติ พิเศษดูในคอร์สอบรมกรรมฐานนี้คือ เราจะปฏิบัติมี อานาปานสติกรรมฐานนั่นแหละเป็นกรรมฐานหลักนะ เป็นกรรมฐานหลักคือ อานาปานสติกรรมฐาน แต่หากว่า ในระหว่างการปฏิบัติ อานาปานสติกรรมฐานนั่นแหละ เราไม่สะดวกในการปฏิบัติอย่างเช่น มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบลมหายใจ สมมติว่า ผู้ปฏิบัตินั่นแหละหายใจไม่ออก <laughs> หายใจไม่ออกเพราะอะไรเพราะเป็นหวัดบ้างนะเป็นหวัดบ้างหรือก็อาจจะ มีอาการภูมิแพ้บ้าง หรือก็มีอาการจมูกมัน หายใจไม่สะดวกไง เนี่ยลำบากหายใจแบบนั้น แล้วก็เราจะปฏิบัติอานาปานสติ ได้อย่างไร และควรจะทำอย่างไรต่อ เพราะอยู่ที่นี้ก็มีพระเณรหลายรูปหลายท่านนะ เป็นปัญหาจมูกนั่นแหละ ก็โดยส่วนมากก็จะเกิดจากเนี่ยไอ้ฝุ่นดินที่เนี่ยมันเข้าจมูกนั่นนะ มันก็เป็นปัญหา อย่างหนึ่งด้วยสำหรับผู้ปฏิบัติอานาปาฉะนั้น สำหรับการปฏิบัติอานาปานสติกรรมฐานนะที่เราปฏิบัติ มีกรรมฐานที่มีลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ ถ้าในขณะใด ที่เรา สามารถมีสติมารู้ลมหายใจได้ และลมหายใจของเรานั่นแหละยังหายใจได้ ก็ขอให้ผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ก็ทำกรรมฐานคืออานาปานสตินั่นแหละต่อ แต่ถ้า ปฏิบัติไม่ได้เพราะลมหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก ถ้าหายใจไม่ออกพยายามทำต่อมันก็หงุดหงิดนะ หงุดหงิดรู้สึกเอ้ยเป็นยังไงไม่รู้ แต่บางครั้งก็มีปฏิฆะขึ้นมา นี่คือถ้ามีปัญหาแบบนี้ ขอให้ผู้ปฏิบัตินั่นแหละในช่วงนั้น ไม่ต้องดูลมหายใจแล้ว ต้องมาทำอะไรครับวิธีแก้ปัญหาวิธีแก้ปัญหาคือขอให้ผู้ปฏิบัติมาเจริญเมตตาแทนก็ได้นะ มาปฏิบัติมาเจริญเมตตากรรมฐานหรือก็เจริญพุทธคุณแทน เพื่ออะไรเพราะในช่วงนั้นเนี่ย เวลาที่เราปฏิบัติอานาปาไม่สะดวกก็ให้เรามาเจริญเมตตาก่อน เจริญเมตตา เพราะอยู่ในเมตตานี้มันก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเช่นกัน ถ้าเราปฏิบัติได้ด้วยดีเมตตานี้ก็สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติเข้าไปถึงตติยฌานได้ หรือถ้าเรา ไม่สะดวกในการเจริญเมตตา เราก็มาเจริญพุทธคุณก็ได้ และพุทธคุณเราต้องเจริญอย่างไร คือเราสวดนั่นแหละนะ ถ้าคิดอะไรไม่ได้ก็สวดอิติปิโสนั่นแหละ นั่งหลับตานั่งสมาธิเหมือนกับเขาแค่แต่ในขณะนั้นคือเรามาสวดพุทธคุณในใจนั่นแหละ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา ติ สวดแบบนี้แหละกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ในบัลลังก์นั่นแหละ เรานั่งสมาธิเหมือนกับเขาแต่เพราะปัญหาระบบลมหายใจของเรานั่นแหละหายใจไม่สะดวก ลำบากลมหายใจก็ให้เราสวดพุทธคุณก็ได้นะ ซึ่งพุทธคุณนี้คือเราสามารถสวดได้ทั้งในอิริยาบถนั่งก็ได้เดินก็ได้ยืนก็ได้ นอนก็ได้ นี่คือเป็นการเจริญพุทธคุณเพราะการที่เราปฏิบัติหรือก็เราสวดพุทธคุณนั่นแหละก็เป็นให้ทำให้ใจของเรานั่นแหละสงบเช่นกัน เพราะเวลาใจของเราสงบ อำนาจของพุทธคุณนั่นแหละก็สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติเข้าไปถึงอุปจารสมาธิได้นะ อุปจารสมาธิได้แต่ผู้ที่ปฏิบัติหรือก็เจริญพุทธคุณ เข้าถึงฌานไม่ได้นะ เข้าถึงฌานไม่ได้ได้แค่อุปจารสมาธิ แต่ยังไงก็ตาม อุปจารสมาธินั่นแหละ ก็เป็นให้ ก็ทำให้ใจของเรามันสงบเช่นกัน สงบจากนิวรณ์เช่นกัน ฉะนั้น ถ้าผู้ปฏิบัติสวดอิติปิโสสวดไปสวดมาสวดไปสวดมาจนถึงใจมันเริ่มสงบ และถามว่าเอ๊ะกว่าจะใจสงบนี้ระยะเวลาเท่าไหร่อาจารย์ กำหนดไม่ได้หรอกโยม กำหนดเวลาไม่ได้หรอกแต่ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบสบายสบายผ่อนคลาย ก็สวดไปในใจแล้วคิดถึง สวดนั่นแหละคิดถึง คุณของพระพุทธองค์อย่างเช่นอรหังพระองค์ทรงห่างไกลจากกิเลสแล้ว พระองค์จะไม่กลับมาทำชั่ว นั่งทั้งที่ต่อหน้าทั้งที่ลับหลังอีกแล้ว การห่างไกลจากกิเลสของพระพุทธองค์เปรียบอุปมาเหมือนดินกับฟ้าที่มันห่างจากกันอย่างนั้น ฉะนั้นพระองค์เป็นผู้ที่มีคุณอันเลิศพิเศษกว่ามนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายพรหมทั้งหลาย แล้วก็สวดไปช้าๆคิดถึงคุณของพระพุทธองค์ ถ้าผู้ปฏิบัติ สวดพุทธคุณ สวดพุทธคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปฏิบัติไปจนถึงเวลาใจของเราสงบ เวลาใจของเราสงบ ตอนนั้น นิมิตที่เกิดจากการเจริญพุทธคุณ ก็เราจะเห็นเห็นเป็นภาพนะเป็นภาพของพระพุทธรูปโผล่ขึ้นมาเลย หรือก็ในภาพที่ปรากฏขึ้นมานั่นแหละมาพร้อมกับแสงมาด้วยระยิบระยับระยิบระยับอยู่ในนั้น ฉะนั้นถ้าผู้ปฏิบัติ ผู้เจริญพุทธคุณจนถึงมีแสงที่ปรากฏขึ้นแบบนี้หรือก็เห็น เห็นพุทธรูป เห็นพุทธรูปโผล่ขึ้นมาในใบหน้าของเรา มีแสงสว่างจางๆอยู่ในนั้นน่ะ นั่นแหละขอให้เราประคับประคองอยู่กับ รูปพุทธรูปที่ปรากฏในที่เป็นมนิมิตนั้นหรือก็แสงที่ที่อยู่ในนิมิตนั้นให้อยู่ได้นานได้สวดแบบช้าๆอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เพราะในขณะใจของเรามันเริ่มสงบ ในขณะใจของเรามันเริ่มสงบการออกเสียงไปในใจนั่นแหละก็มันเบาเช่นกัน งั้นก็ให้เราทำแบบช้าๆแล้วก็ประคับประคองไว้ให้ภาพพุทธรูปนั่นแหละตั้งอยู่แบบนั้นให้นานๆแล้วนานๆไปภาพพุทธรูปนั่นก็จะก็จะหายไปเหลือแค่แสง แสงสว่างนะสว่างไปเต็มไปหมดเลยเต็มใบหน้าเป็นต้นนั่นแหละแล้วก็อยู่ได้ประคับประคองได้ให้อยู่ได้สิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเป็นต้น ผู้ที่ปฏิบัติเจริญพุทธคุณแบบนี้มาถึงจุดตรงนี้ชื่อว่าผู้ปฏิบัติได้มาถึงอุปจารสมาธิ เวลามาถึงอุปจารสมาธินั่นแหละ ถ้าในช่วงนั้นแล้วถามว่าในขณะนั้นเป็นยังไงบ้าง สภาพในจิตใจของเราเป็นต้น ในช่วงนั้นแหละมันสงบดีมากเลยนะ สงบดีมากนิมิตก็ปรากฏขึ้นเหมือนกัน นะก็ปรากฏขึ้นเหมือนกัน แล้ว เวลาถ้าในช่วงที่นิมิตมันเริ่มปรากฏขึ้นแบบนั้นถ้าเราสามารถ ลมหายใจของเรามากลับตามกลับมาตามปกติแล้ว เราก็ กลับมาที่ลมหายใจ คือหมายความว่าเวลาที่เราอยู่กับ พุทธคุณมีแสงปรากฏมาอยู่ที่ใบหน้าของเรานั่นแหละอยู่แบบนั้นดี เสร็จแล้วก็เราเปลี่ยนเปลี่ยนมาใส่ใจกลับมาดูลมหายใจ เวลาเราใส่ใจกลับมาดูที่ลมหายใจ ในขณะนั้นน่ะ แค่แต่เราดูลมหายใจแค่สองสามครั้งหรือก็ ดูแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คือนิมิต นั่นแหละก็มันจะปรากฏขึ้นเพราะอะไรเพราะตามจริงนิมิตนั่นแหละคือที่เป็นแสงนั้นคือเราได้มาจากการเจริญพุทธคุณแล้วนั้นมันเป็นปัจจัยเวลาเรามาดูอนาปา ดูแค่แป๊บเดียวแสงนั่นแหละมันไม่ใช่เป็นแสงของพุทธคุณอีกแล้วเป็นแสงที่เกิดจากการเจริญสมาธิคืออนาปา คือคืออนาปาฉะนั้นเวลาเราได้แสง ที่เพราะการดูลมหายใจตรงนั้นนิดเดียวนั่นแหละเราก็ขอให้เราใส่ใจอยู่กับแสงนั้นเลยไม่ต้องไปใส่ใจกับลมหายใจอีก ให้อยู่กับแสงนั่นแหละ ให้ได้นานนานประคับประคองอยู่ในนั้นและก็อธิษฐานให้อยู่กับแสงนั้นไปเลย ขอให้ข้าพเจ้าอยู่กับแสง อยู่กับแสงนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงเป็นต้น เป็นต้นนะอันนี้คือชื่อว่าในขณะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้ที่อยู่กับแสงนิมิตนั้นมันมันไม่ใช่เป็นนิมิตของอ่าของอุปจารสมาธิของเอ่อของของพุทธคุณและแต่มันเป็นของอนาปา เพราะอะไร เพราะถ้าเราเจริญพุทธคุณ ถ้าเราเจริญพุทธคุณคือเราสามารถเข้าได้แค่อุปจารสมาธิแต่ถ้าเราเข้ามาที่ อานาปาคือผู้ปฏิบัติสามารถพัฒนาสมาธิเข้าไปถึงจตุตฌานได้ นั่นแหละมาถึงจุดตรงนั้นเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกวิธีต่อไป ต้องทำอย่างไรอย่างเช่นขอให้เรานั่นแหละประคับประคองอยู่กับแสงปฏิภาคนิมิตนั่นแหละให้ได้เป็นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเป็นต้น เพราะเวลาเราได้อยู่กับแสงปฏิภาคนิมิตนั้นได้นานนานแล้วมันคล่องแคล่วได้ดีแล้วต่อไปล่ะ ต่อไปเวลาเรา เวลาเราทำแสงให้เกิดขึ้นอยู่แบบนี้กับเราได้นานๆนะต่อไปคือ เวลาเราอยู่กับแสงได้นานแล้วต่อไปเราไม่ต้องเข้าไปที่พุทธคุณอีกละ คือ เราหลับตาไปปั๊บใส่ใจมาที่ปลายจมูก ดูลมหายใจแค่สองสามครั้ง แสงที่เราเคยอยู่กับเขาได้เป็นหลายหลายชั่วโมงนั่นแหละเขาจะไม่ไปไหนเขาก็อยู่ในปลายจมูกของเรานั่นแหละหลับตาปั๊บตรงนั้นแสงคือมันอยู่รอในใบหน้าของเรานั่นแหละในขณะนั้นขอให้ผู้ปฏิบัติเข้าไปอยู่กับแสงนั้นเลยโดยการทิ้งลมหายใจไปเลย เข้าไปที่ลมหายใจแค่แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็ทิ้งลมหายใจแล้วก็อยู่กับแสงปฏิภาคนิมิตนั่นแหละอยู่เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงต่อไปอีกต้องอยู่กับแสงปฏิภาคนิมิตนี้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงให้ได้สามบัลลังก์ สองชั่วโมงสองชั่วโมงให้ได้สามบัลลังก์ สามชั่วโมงสามชั่วโมงให้ได้สามบัลลังก์ จบจากนั้นไป จึงจะ ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้มาเช็คดูแสงปฏิภาคนิมิตนั่นแหละที่เกิดตรง ที่เกิดตรงภวังค์ หลังจากเช็คดูเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะสอนให้พิจารณาองค์ฌานต่อไป นั่นแหละอันนี้คืออยากจะคืออยากจะบอกว่าเป็นวิธี ที่แก้ปัญหาสำหรับผู้ปฏิบัติสมาธิโดยการเจริญอานาปานสติกรรมฐานแล้วมีปัญหาจมูกหายใจไม่ออกนะจมูกมีปัญหา จมูกมีปัญหาแล้วก็ดูลมหายใจไม่ได้เลยก็ต้องไปใช้กรรมฐานอื่นก่อน ใช้กรรมฐานอื่นก่อนเพราะอานาปานสติกรรมฐานที่เราปฏิบัติเนี่ยนะคือเราใช้ลมหายใจเพียงแค่เป็นเบื้องต้น ในช่วงที่นิมิตที่มันเริ่มปรากฏขึ้นแล้ว คือเราจะพัฒนานิมิตจากโอกหนิมิตนั่นแหละมาเป็นปฏิภาคนิมิตโดยเราไม่ได้ไปใส่ใจที่ลมหายใจอีกเลย เพราะอารมณ์ของฌานคือ ปฏิภาคนิมิตไม่ใช่ลมหายใจ ไม่ใช่ลมหายใจฉะนั้น จึงจะบอกว่าในช่วงที่ ผู้ปฏิบัติมีปัญหาระบบลมหายใจคือเราสามารถไปเจริญกรรมฐานอื่นๆได้ อย่างเช่นพุทธคุณเป็นต้นพุทธคุณเมตตา เมตตาก็เช่นกัน เมตตากรรมฐาน ถ้าเราเจริญมานั่งสมาธิดูลมหายใจไม่สะดวกมีปัญหาจมูกมีอาการภูมิแพ้เป็นต้น ฉะนั้นเราก็สามารถมาเจริญเมตตากรรมฐานก่อนก็ได้ เจริญเมตตาเจริญอย่างไร เมตตาคือเป็นการปรารถนาดีให้แก่ตัวเองและการปรารถนาดีให้แก่ผู้อื่นสัตว์อื่นอย่างเช่น และเรานั่งไป ใส่ใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ปลอดภัย สุขกาย สบายใจ คำว่าสุขกายสบายใจนี่เราเข้าใจแล้วแต่คำว่าปลอดภัย ปลอดภัยในที่นี้คือหมายถึงปลอดภัยจากกิเลส ปลอดภัยจากกิเลสมีอะไรบ้างคือ โลภะโทสะและโมหะ คือปรารถนาให้จิตใจของตัวเองนั่นแหละปลอดภัยจากความอันตรายทั้งสามอย่างนั้นคือปลอดภัยจากความอันตรายคือโลภะคือโทสะและโมหะ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้พระภิกษุสามเณร ที่อยู่วัดเกาะดอนตาดไหทั้งหมด ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่เข้ามาในวัดเกาะดอนตาดไหทั้งหมด จงมีแต่ความสุขกายสุขใจปลอดภัย ขอให้มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย เดรัจฉานทั้งหลาย วินิบาตทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้สตรีทั้งหลาย มีแต่ความสุขกายสบายใจ ขอให้บุรุษทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขกายสบายใจปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสบายใจปลอดภัย การใช้คำพูดแบบนี้แหละ การพูดในใจนี่แหละเรียกว่าเป็นการบริกรรม ทำครั้งแรกๆใจของเรามันยังไม่ไม่น้อมไปหรอกแต่ทำบ่อยๆแล้วก็น้อมใจไปตามกระแสในคำพูดนั่นแหละ แล้วได้สักระยะหนึ่งเราจะเห็นความรู้สึกว่า ใจของเรามันเริ่มอ่อนโยน แล้วสภาพในตัวในร่างกายของเราเป็นต้นมันก็จะเริ่มเบาจะดีใจก็สบายไปตามที่เราพูดออกมา นี่คือเป็นวิธีในการเจริญเมตตาหรือก็ทำให้แบบนั้นถ้าโยมบางคนสะดวกในการสวดสวดบทแผ่เมตตาไปเลย สวดไปเลยก็ได้อย่างเช่น สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น แบบนี้เป็นต้นนะที่โยมบางชอบสวดนั่นแหละสวดไปสวดมาสวดไปสวดมาเป็นทำนองแบบนี้ก็ได้ใส่ใจไปตามกระแสในการแผ่เมตตานั่นแหละก็ทำให้ใจของเราแหละสงบลงเช่นกัน และที่พิเศษคือตัวเมตตานั่นแหละคือเป็นอาวุธอย่างศักดิ์สิทธิ์เข้าไปประหารโทสะได้ด้วย เวลาที่เรามีโทสะเกิดขึ้นคือขอให้เราเจริญเมตตานั่นแหละ แล้วเมตตานั่นแหละถ้าผู้ปฏิบัติแผ่เมตตาไปเหมือนอย่างโบตะกี้เนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลับตาบ้างเปิดตาบ้างในทุกอิริยาบถทั้งสี่ทำไปทำไปจนถึงมีแสงปรากฏขึ้นมาเต็ม แสงปรากฏขึ้นมาเต็มใบหน้าเต็มตัวไปทั้งหมดเลย นั่นแหละแล้วก็ให้เราขยายแสงนั่นแหละแผ่ไปขอให้แสงนี้ขยายไปถึง ถึงนี้ถึงนู้นและขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสบายใจปลอดภัย เพราะเมตตา เมตตานั่นแหละถ้าเราปฏิบัติได้ดีนะเมตตานั่นแหละสามารถเข้าไปถึงตติยฌานได้ เข้าไป